เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2564 โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วโจนาธาน เข็มดีชี้ไทยต้องเก็บเพิ่มอีก 6 แต้มเต็มให้จงได้เท่านั้น โดยโจนาธาน เข็มดียอมรับว่าทัพช้างศึกอายุ 23 ปี ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วนะฮะ นอกจากต้องเอาชนะให้ได้ทั้ง 2 เกม ในศึกชิงแชมป์ Asia รอบคัดเลือกในครั้งนี้ โดยความเคลื่อนไหวหลังจบเกมนัดแรกศึกฟุตบอลชิงแชมป์ Asia 2022 รอบคัดเลือกกลุ่ม J ที่สนาม MFF ฟุตบอลเซ็นเตอร์ ซึ่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยทำได้แค่แบ่งแต้มกับทางมองโกเลียเจ้าภาพเป็น 1-1 เท่านั้น โดยผมคิดว่าเกมนี้มันพิเศษมากเลยนะ นี่คือครั้งแรกของผมกับทีมชาติ แต่มันเป็นเกมที่ยากมากเลย โดยเฉพาะสภาพสนามที่ไม่ค่อยดี ผมคิดว่าผมทำไม่ดี แต่มันไม่เพียงพอ เพราะว่าเรานั้นไม่สามารถจะเอาชนะในเกมนี้ได้ ผมคิดว่าผมต้องพยายามเล่นเกมรับได้ดีกว่านี้ และพยายามช่วยเหลือกันและกัน และก็ทำให้ดีใน2เกมที่เหลือในครั้งนี้ เรานั้นไม่ได้ซ้อมร่วมกันมากเท่าไหร่นัก คิดว่าเกมหน้าหวังว่าเรานั้นจะทำให้ดีขึ้น ตอนนี้เราเหลืออีก2เกม เราไม่มีเงื่อนไขที่จะต้องเอาชนะให้จงได้ และขอบคุณแฟนบอลชาวไทยที่ส่งกำลังใจให้กับเราสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยชุดยู 23 ปี จะพบกับทางสปป.ลาว ในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ เวลา 14 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 และก็ AIS Play ในครั้งนี้ครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ โจนาธาน เข็มดีก็บอกว่าต้องสู้กันต่อไป มองไปที่เกมหน้าและต้องเก็บ 6 แต้มให้จงได้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์ทีมชาติไทย ชุดยู 23 ปี กลุ่มนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นทีมชาติไทยพลาดแต้มสำคัญจากทางมองโกเลียในครั้งนี้ โดยงานนี้ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนนะฮะหลังเห็นทีมชาติไทยพลาดแต้มในครั้งนี้จากทางมองโกเลีย แต่ละคนนั้นว่าอย่างไรกันบ้าง เราไปเริ่มกันด้วยที่คอมเมนต์ที่1กันก่อน สนามฟุตบอลไม่ได้มาตรฐาน ผู้เล่นฟุตบอลได้รับบาดเจ็บกี่คน นี่คือสนามฟุตบอลมาตรฐานจริงหรอ คอมเมนต์ต่อมา MF Leicester City ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมา สู้กันต่อไปไทยแลนด์ด้วยความปรารถนาดีจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา ทีมมองโกเลียนั้นทำผลงานได้เหนือกว่าไทย โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลัง เนื่องจากสนามหญ้าเทียมและสภาพอากาศที่ทำให้เจ้าบ้านนั้นได้เปรียบ การสร้างทีมเวิร์กที่ดีในเวลาอันสั้นก็เป็นความท้าทายสำหรับผู้มาเยือนเช่นเดียวกัน บวกกับปัญหาการจัดการเช่นการเลือกทีม คุณอาจจะพลาดประเทศไทยในการแข่งขันรอบสุดท้ายก็เป็นได้นะ คอมเมนต์ต่อมานะฮะขอให้ไทยประสบความสำเร็จในนัดต่อไปจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาทีมนี้ไม่ใช่ทีมหลักของไทยนะ คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียแข็งแกร่งที่สุดในย่านอาเซียนแล้ว คอมเมนต์ต่อมายอดเยี่ยมมากมองโกเลีย คอมเมนต์ต่อมาเกิดอะไรกันขึ้นกับทางไทยแลนด์ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเกิดอะไรกันขึ้นกับทางผู้รักษาประตู คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับทางU23 ปีมองโกเลีย คอมเมนต์ต่อมาลาวเจอไทยขอให้โชคดีในแมตช์ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาโอ้มองโกเลียมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาฉันมองว่าไทยแลนด์จะยังคงเข้าสู่รอบสุดท้ายได้นะ คอมเมนต์ต่อมาพยายามอย่างเต็มที่ในแมตช์ต่อไปขอให้โชคดีไทยแลนด์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้แฟนบอลหลายๆคนนะฮะก็ได้หวังว่าทีมชาติไทยนั้นสามารถเข้ารอบต่อไปได้เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำเต็มที่เก็บ6แต้มนี้ให้จงได้และต่อไปค่อยว่ากันจะเป็นอย่างไรอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อาเซียนสะเทือนเอเชียเปิดโฉม 12 ทีมสุดท้าย AFC WAC 2022 ในครั้งนี้ โดยได้ครบ 2 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยสำหรับฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย Women Asian Cup อินเดีย 2022 ปรากฏว่ามี 4 ทีมจากทางอาเซียนทะลุเข้าสู่รอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ประกอบไปด้วยทีมชาติไทยเวียดนามมาเลเซียและก็ฟิลิปปินส์โดยจะทำการแข่งขันในวันที่ 20 มกราคมถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ปีหน้ากันเลยทีเดียวเป็นแต่ว่างานนี้ผลการฉลากทุกอย่างนั้นก็เป็นไปได้เรียบร้อยและก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าทีมชาติไทยหญิงของเรานั้นจะเข้าไปถึงจุดไหนก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าไม่ซ้ำรอยU23 ปีไทยลีกอาจเบรกเพิ่มให้กับทางชุดใหญ่เตรียมทีมลุยซูซูกิคัพ 2020 ในครั้งนี้ โดยเปิดสนามไปยังไม่น่าประทับใจแฟนบอลไทยสักเท่าไหร่นักสำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่ทำได้แค่เสมอกับทางมองโกเลียเจ้าภาพเป็นต่อ1ในศึกฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกกลุ่มเจนัดแรกเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาโดยหนึ่งในข้อที่ทีมชาติไทยชุดนี้ถูกวิจารณ์อย่างมากจากแฟนบอลก็คือการเก็บตัวรวมทีมที่น้อยจนเกินไปเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นที่ประเทศมองโกเลียและไม่มีเกมอุ่นเครื่องเลยแม้แต่นัดเดียวทำให้มีผลต่อเรื่องของความฟิตแมตช์ฟิตและก็ทีมเวิร์กของนักเตะในครั้งนี้ จึงทำให้เกมแรกที่ออกมาก็ไม่ค่อยสวยงามอย่างที่คาดหวังเอาไว้ ซึ่งจากเรื่องนี้ก็ทำให้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและก็บริษัทไทยลีกจำกัดนะฮะอาจจะมีการทบทวนเรื่องการเบรกวันว่างเอาไว้ให้กับทางเตรียมทีมชาติไทยชุดใหญ่เพิ่มเติมเพื่อจะเตรียมทำศึกฟุตบอล AFC ซูซูกิคัพ 2020 ในช่วงเดือนธันวาคมที่ถึงนี้ โดยจากไทม์ไลน์เดิมที่มีการพักเบรกของศึกฟุตบอลไทยลีก 2021 ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป โดยก่อนหน้าการแข่งขันศึก AFF Cup 2020 นัดแรกเพียงแค่ 7 วัน แข่งขันนัดแรกในวันที่ 5 ธันวาคม ก็อาจจะมีการพักเบรกเพิ่มเติมอีกอย่างน้อย 7 วัน เพื่อจะให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ ภายใต้การคุมทัพของมาโน่ โพกิ้งนายใหญ่ชาวบราซิล ได้มีเวลาเตรียมทีมมากยิ่งขึ้น เพื่อเป้าหมายในการคว้าแชมป์อาเซียนให้ได้อีกครั้งในรอบ 5 ปีในครั้งนี้นะผมเป็นได้ว่างานนี้ต้องช่วยๆกันนะฮะ ถ้าพักเบรกได้ก็พักเบรกไปเลย ทีมชาติไทยนั้นจะได้กลับมาเตรียมทีมอย่างสมบูรณ์แบบ ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า เวียดนามตีข่าวแรงกิ้งไทยส่งสัญญาณนะ สื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามตีข่าวมาว่าแรงกิ้งไทยนั้นเข้าใกล้เวียดนามมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว โดยทางสื่อเวียดนามระบุว่าตอนนี้ทีมชาติไทยกำลังเดินหน้าขึ้นมากเลยนะฮะ ซึ่งสวนทางกับทางเวียดนาม โดยการที่เวียดนามพ่ายในช่วงหลังอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อการคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งที่มีการประกาศออกมาแล้ว เป็นไปตามคาดหมายที่อันดับจะหล่นลงมา สวนทางกับทางทีมชาติไทยที่อันดับถูกขยับขึ้นถึงบวก 5 ไปที่ทางที่ดีขึ้น และพวกเขาจะวางเป้าหมายสู่อันดับที่ 100 ให้จงได้ สิ่งที่วิเคราะห์ได้จากสถานการณ์ในตอนนี้ของเวียดนามดูแล้วจะคล้ายกับทางทีมชาติไทยในปี 2018 ภายใต้การนำทีมของเกียรติศักดิ์เสนาเมือง อย่างไรก็ตามหากเทียบกันแมตช์ต่อไปจนถึงตอนนี้กับผลงานของทีมชาติไทยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 3 ในปี 2018 แล้ว เวียดนามนั้นยังคงดูเหนือกว่าทีมชาติไทย ที่ตอนนั้นพวกเขาไม่สามารถเก็บคะแนนได้เลยใน 4 แมตช์แรก แต่กลับเสียประตูมากมาย ยิงประตูคู่แข่งได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น ซึ่งมีความต่างจากเวียดนามในตอนนี้ ถึงแม้จะยังไม่มีแต้มก็ตามทีนะฮะ แต่ก็สามารถจะทำประตูคู่แข่งได้เยอะ เกือบจะมีแต้มในหลายแมตช์ที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป ซึ่งการพูดถึงประเด็นดังกล่าวนั้นบ่งบอกได้เลยว่าพวกเขายังทำใจไม่ได้ หากทีมชาติไทยจะทำแต้มเข้าใกล้พื้นที่ท็อป100จึงได้เอาผลงาน 4 แมตช์แรกคัดบอลโลกเอเชีย รอบ 3 เข้ามาเปรียบเทียบ เป็นว่างานนี้ผมทางเวียดนามนะฮะ ก็เตรียมจะหลุดโผท็อป 100 แล้ว ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ฟุตบอลไทยประวัติศาสตร์ชุดใหญ่เซาท์แฮมป์ตัน ทำเอาฮือฮาวงการฟุตบอลไทยไม่ใช่น้อย เมื่อทางอธิคุณปิ่นทองนักวิเคราะห์เกมชาวไทยไปสร้างชื่อบนเวทีภารกิจ สู่นักวิเคราะห์เกมให้กับทางสโมสรเซาท์แฮมป์ตันทีมในศึกฟุตบอลภารกิจ ซึ่งตอนนี้กำลังทำหน้าที่ให้กับทีมชุดเยาวชน โดยทางอธิคุณปิ่นทองกำลังได้รับสัญญาฉบับใหม่ขึ้นไปทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับทีมชุดใหญ่เซาท์แฮมป์ตันในรายการหน้าที่ถึงนี้ ซึ่งทางทีมงานข่าวนั้นก็ได้เปิดเผยนะว่าอธิคุณปิ่นทองนักวิเคราะห์ชาวไทยได้มุ่งมั่นพัฒนาองค์ความรู้ เริ่มต้นสู่นักวิเคราะห์เกมครั้งแรกที่เมืองไทย กับทางเพจ The Next Coach True Bangkok United ชุด B วิเคราะห์เกมให้กับทางทีมชาติไทยชุดU19 ปี จากนั้นได้บินสู่ประเทศอังกฤษศึกษาต่อทางด้านฟุตบอล Analyst ระดับปริญญาโท ก่อนจะมีการเซ็นสัญญาเข้าร่วมงานกับสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมชื่อดังในลีกวันของอังกฤษในครั้งนี้ ก่อนที่ปัจจุบันอธิคุณปิ่นทองจะรับหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมลูกหนังให้กับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันชุดอะคาเดมี่และกำลังขึ้นสู่นักวิเคราะห์ทีมชุดใหญ่ให้กับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันในศึกฟุตบอลอังกฤษซึ่งต้องการที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ระดับสูงบนเวทีฟุตบอลอังกฤษเพื่อนำมาพัฒนาช่วยยกระดับวงการฟุตบอลไทยในอนาคตอันใกล้นี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โพลกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ